สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ มื้อนี้มาพบกับผมอีกคือเก่า เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ เป็นมื้อนี้น้องว่าอยากกินไก่ว่าซั่น ที่แรกว่าสิเฮ็ดไก่อบโอ่ง แต่บ่ได้ ไก่อบปี๊บซั่นเนาะ <laughs> ที่แรกว่าสิเฮ็ดไก่อบปี๊บ บ่ได้ครับ ก็เลยเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลา หาปี๊บบ่พ้อครับพี่น้อง หาปี๊บบ่พ้อ น้องมันแกะบ่ได้น่องครับ <laughs> ได้แต่ตีนเว้ย นี่แม่น่องมันนี่แม่ ได้เบี้ยให้ ใส่ก่อน ใส่ก่อน นี่นะครับ ต้มประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ลุยๆเลย อันนี้เมนูเด็ดของผมอันนี้ อ่อมปลาไหลครับ น้องมันคือสิบ่กินนำดอก กินอยู่บ่ น้องขอผ่านนะครับ บ่ผ่าน อ่อมปลาไหลมันกินบ่เป็นครับ เสร็จผมเลยอะ ทำแก้วก่อน
ผักเขียวอะ
กินนี่ กินน่องมันนี่ เอาวางไว้ตีนมันเลย นะครับพี่น้อง อ่อมปลาไหลครับ
กินที่หนัง
ขมนะ <laughs> ใจคำเดียว เฮ็ดหน้ายีเลยครับ เอ้ย บ่ฮู้จักของแซ่บเด็กน้อยซุมนี้ ปลาไหล เต็มน้ำเป๊ะๆ ผมนี่แซ่บทางอ่อมปลาไหลครับ ครับ ระวังแข้วหลุดเด้อ กินไตอยู่บ่ บ่กินดอก มันบ่ดี
บ่มัก
ไตครับพี่น้อง น้องว่าบ่มักว่าซั่น ของแซ่บ มันเป็นหยังยำบ่ได้บ่ แซ่บเนาะ เปรี้ยวๆ
กินบ่ได้
กินยาครับพี่น้อง ขน เป็นเอาบรรยากาศข้างนอกครับ แต่ว่าติดฝนไปเรื่อย ฝนตกเบิดมื้อเลยครับ ไป โอ้ย ก็เลยได้มากินอยู่บ้าน ผักมีชีวิตบ่ สู้อ่อมปลาไหลบ่ได้คือเก่าครับ ขมดีขนาด เฮ้ย เอา กินบ่เบิดอย่าเซาเด้อมื้อนี้ <laughs> ไอ้เซาอยู่ หยอกซื่อๆ ไอ้หลุด โอ้ เสียดายไก่อบปี๊บเนาะ ว่าเฮ็ดไก่อบปี๊บครับพี่น้อง ทีแรก โอ้ย หาปี๊บก็บ่ได้ ทั้งฝนก็ตก ก็เลยเอา ก็เลยต้มน้ำปลาซะเลย ไก่
อุ้ย
มาเด้อครับ มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน
อันนี้ผักบุ้งเบิด
หืม
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเบิด หรือว่าน้องมักกินผักบุ้งครับพี่น้อง บ่ได้แท้ มันกินแต่ใบ <laughs> กินแต่ใบเหลือแต่ก้านได้บ่ กินซอยจุ๊อยู่บ่ กินแจ่วขมได้บ่
ฮะ
กินแจ่วขมได้อยู่บ่
บ่
โอ้ย กินซอยจุ๊ต้องกินแจ่วขมๆเนาะพี่น้อง อยากบ่
กินได้เบิด
สุดยอดครับเนี่ย ชวนกินหยังก็กินได้เบิด นะครับ หนังไก่ หนังไก่
สาแหนนะครับ คาแข้ว
อ่อมปลาไหลแซ่บๆ ขมอำลำ ฮู้จักบ่ขมอำลำ เบิดนะครับ เผ็ดบ่
มื้ออื่นเกมแล้ววะ
หืม
เกม
เกมอิหยัง
เฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้
บ่ โอ้ย สองน้ำจิ้มบ่
หืม
เฮ็ดสองน้ำจิ้มเลยบ่
ผู้ใดแพ้ได้กินน้ำจิ้มกับไก่
เล่นเกมแบบใด เล่นเกมอิหยังเหรอ
เล่นตัวมื้อนี้บ่ล่ะ
เล่นเกมอิหยัง
เป่ายิงฉุบ
โอ้ น้องท้าครับพี่น้อง น้องท้าเป่ายิงฉุบว่าซั่น
เอาบ่
ผู้ใดแพ้กินบักพริกหน่วยวะ
เนี่ย กินไก่กับน้ำ เออ กับน้ำบักพริก
กินแบบใดเขานี่เขาก็กินอยู่ มันก็บ่เร้าใจนำเนาะพี่น้องครับ
เอาบ่
เอาแบบใด เอายิงฉุบกินอีหยัง
กินน้ำ เอาข้าวจ้ำน้ำ
ข้าวจ้ำน้ำเปล่าน่ะ
นี่
โอ้ย ผู้ใดก็กินได้ มันเด็กๆไป เอาอีหยังที่มันเด็ดๆดู อีหยังเหรอ
แตง
หมากแตงอีหยัง
ว่าเอาผักหลุดไป ผักที่ขมๆ
สิเอาหยังมาท้าเอา เอาผักกินผักขมๆแม่นบ่ ผู้ใดเป่ายิงฉุบแพ้ ได้ครับ น้องท้าผมเลยนะครับพี่น้อง เป่ายิงฉุบแพ้ว่าซั่น มื้ออื่น คลิปมื้ออื่นครับ คลิปเด็ด ผู้ใดแพ้ เอาผักขมๆมากินว่าซั่น กินแบบอื่นพร้อมเด้
เออ
เออ โอเค พี่น้องเป็นพยาน ฟังผมเป็นพยานผมเด้อ เกิดการท้าทายแล้วหนึ่งอัตราครับ
คันอื่นบ่ลง
อื่นบ่ลงก็ซ่าง ต้องอื่นบ่ลง <laughs> เจ้าของเป็นคนท้าแล้ว ได้การเลย มื้ออื่นครับ รอชมครับ ว่าผู้ใดสิเป็นคนแพ้
นี่เลยครับ จวดๆครับ
ไก่ขาวๆครับ
นี่ ยอดแซ่บ มันเสร็จแล้วเนี่ยบาน โอ้
ไง อกไก่ อกไก่ ครับ เนื้อไก่ฉ่ำๆครับ ตุ้ย ตุ้ยครับ ตุ้ย
นี่ครับ นี่เลยครับ
ผมก็กินกับอ่อมปลาไหลไปแหน่แล้วก็หลายเติบครับ รอติดตามคลิปต่อไปครับ มื้ออื่นสิเป็นเมนูหยัง แต่ว่าเกิดการท้าทายกันเกิดขึ้นแล้วครับ มื้ออื่นเป่ายิงฉุบ ผู้ใดแพ้กินผักขมว่าซั่น เอาผักขมๆมากินดิบว่าซั่นครับ รอชมนะครับ รอชม รอติดตาม แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับพี่น้องครับ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ผมสินำมาปรับปรุงช่องไปคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ